เบ็ดเนาะ
ครับ
ที่ผักโคกแกเลยนะ
ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี หลังอุ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพ
วาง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 ถือจะเหรียญหายมันคอยดูสิน่ะ
งครับเอฟ ซีช่องทรงชาแนล
โอ้
โอ้ขวยโชคเหรียญเอาไปแขวนอย่างไวเลย
วันนี้
ปกติมันค่อยแฟนกับว่า
ครับ
ผมจะซื้อ
วันนี้งาน
ก็บอกให้ไปเลี่ยมให้ไปเลี่ยม
เติมบัตรเด้อครับวันนี้เสี่ยสมบัติมากราบหลวง
มีอันหนึ่งแล้วเลี่ยมมาชิ้นหนึ่งแล้วชิ้นอันก็เลย
ก็น่ะให้พระ
ปู่
เลี่ยม
นี่ก็ได้มันจะไปเลี่ยมไก่ให้พระอะไรลืมชื่อ
<laughs> หลวงปู่ให้แม่บ้านพัดมี
พระเอ็ม
อ๋ออาจารย์เอ็มนะ
เออให้พระเอ็มเลี่ยมไปก็ได้ ตัวหนึ่ง
ไม่ต้องไปแล้วอาจารย์เอ็มก็ชวนบวชอีก ตั้งใจกับ โยมโยมเลยอีกเจออาจารย์คุยด้วยมาบวชด้วยกันนะ คุยกับเธอลืมเลย
โอ้ยตรงไหนสองหวี สงสาร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี <laughs> เดี๋ยวรอพัดมีแป๊บนึง
ไม่มีหลวงปู่
ไม่มีเนี่ย
หายวันละวันพวกเราจงไว้สองหวีอยู่
อะไรนะ อะไร กล้วย
ใช่ไป
จ้ะ
จักหรือ
ผมก็กลับก่อนตอนนี้
ผมก็ครับจุ่มขัน เนาะ
จงไว้สองหวีแล้ว
มีข้าวไปแล้วนี้
ตอนวางหายจากตำรวจไปด้วยนะ
กล้วยกล้วย โอ้ยวันเห็นอยู่แล้ว
จงไว้สองหวี
ฉันก็เห็น
เมื่อวานก็เอาให้แค่ผมก็ไปสี่หวี
นั่นดิ ก็นั่นเดี๋ยวจงไว้สองหวี
ก็แค่นั้นเดที่ให้หลวงปู่เอาให้เนี่ย
สามหวีจริงเลย
สามหวีเนี่ย
ฉันก็สอน
สามหวี
นั่นเด็
แต่ว่าคนเหลืออยู่สอนนี่ผมก็เห็นอยู่สองหวี
จักไปเด้อครับ
หายมั้ย
เมื่อวานที่มีใคร
โอ้กลับตั้งสามโมงยังเห็นอยู่ผมก็เดินมาดู
เติมเติม
ครับ
ตรงนี้นี้
อืม
มีขายเนี่ย ตรงนี้มีขาย
โอ้มีเรารอบบ้าน
บ้านยุ่งไปต่อยอย่างนี้นะ
ไปดูดิ
ไปดูไป
จะไปดูไปแกรู้จักหลานเขา
ไปลอย
หลวงปู่ใหญ่ตังค์ไปซื้อ
เอาเดี๋ยวนี้มีแต่อะไรนะ
ตะร้อย เอาตังค์ก่อนหลวงปู่ใหญ่ตังค์
เหมาจะมันจะมีเหลือแล้ว
หาไม่เจอ
ของผม เดี๋ยวเติม ไอ้แนวของประเทศอะนำว่าประเทศไปกำลังตกคืออะไรครับ ต้นเตี้ย
ที่มาพบอยู่
ต้นเตี้ยดกแท้
สามหวีเลย สามหวีสี่หวี
นี่ทุกเหตุผลนี้นี่
ต้นแค่ท่วมหัวนี่
ไม่ไหลนะ
ไอ้หัวปีจุดดิ
มันมีทุกเอง
จุกกระดิ่งแต่ต้นใหญ่อย่างนี้
ทุกคนเละๆมัน
ไหล
ตั้งแต่ดีเลยต้องไม่ทำดี
ตรงแดงดีมันไหลไปใหม่เลย
แต่เดี๋ยวแค่นั้นต้องกันนั่นผ่านดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาดูตรงนะ
ตกมา เราผ่าไปแล้วมันไม่ไหลเลย
กล้วยประเทศกล้วยน้ำว่าประเทศ
โอ้
ได้เนี่ยไปเอาไปปักชั่วโมงอยู่แล้ว
ผ่าน
แจกเราเพราะว่า
โอ้ยวางไปลงไปดูก็วันใหม่ได้ เดี๋ยวไหนเอ็นเกะเลย
ไปตังไปเอาเอ้ย ได้รู้จักบ้านตายิงไหมล่ะ โอ้ไม่รู้เออนั่นแหละ
รองเท้าทิศ เต็มโบสถ์อ่ะ
แต่เดี๋ยวก็ถ้ายิงก็ได้กินหวงไอ้หนูมึงจะมานั่นหาเนี่ย กูหวงไว้อะ
ดวงดอ
ลูกซับปะทะกันบ่อยแล้วไม่เกี่ยวยา
พวกก็อยากได้ยาไปเกี่ยวในสวนผมน่ะ สวนจะได้เวลาไปจ่ายน้ำเลย
นั่นดิพ่อฉันมาอีไปอ่ะ
โอ้ไปใหญ่ลมก็มา
เอาคืนเอาคืนเอาคืนเมื่อกี้นี้นี่
เออเอาคืนทันคนผัดเลยเนาะ แทงเข่าฟันสองพร้อมเว้ยนี่เนี่ย
ปล่อยปล่อยใต้ลาเตะตามอยู่วันนี้
เออ
กำลังดูมวยมันๆอยู่
ใครจะ ใครจะเคยสู่ได้เว้ยแบบนี้
กำลังดูมวยอยู่
โทรศัพท์หลวงปู่
นี่ของโยมเขา
นี่ของผมเนี่ย
ของโยมนี่ ของหลวงปู่ไม่ได้เปิดเสียงไว้หรอก เกิดอะไร
แกโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ในกระเป๋า ใครโทรมาตื้อตื้ออยู่น่ะ
ไม่ใช่เรื่อง
ไอ้ของแฟนแก เออของพี่สาวแก
ไม่ใช่
คนที่ไปอาบน้ำมนต์นั่นน่ะ
เออ
ทำไมจะตกไปหอยเลย
ปั่นเดียว ทีเดียวเรา
โอ้พันไปปัดคอ
อ่า ปั่นทีเดียวเลยแล้วก็เข้าไปเอา ถูกต้องสูงเลย สองพันว่าก็คุยกันได้ก่อนเลย
เนี่ยจะมีเราไอ้มอนเนี่ยไปถึงทั้งวันจะสี่
รู้เรื่องเอาสามต้นนะทุก ทุกขาพรรษานี่
เออ ขึ้นไปไหนเดี๋ยวนี้หลวงปู่อยู่
เนี่ยออกสี่ห้าปี สามตัวหลังเต็มเต็มเลยมั้ง
มันจะว่า มันจะคน มึงจะขอแต่จะลืมเนาะแต่เห็นหลวงปู่นั่นเนาะ
ครับ ต้องออกสี่ห้าปีนะจะเต็มเมื่อครับ อันนี้ตามนู่นแหละศาลาหาเมนที่ว่าไปโยมคนนั้น
หลวงปู่ จานให้
เนี่ยมันว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมีเรื่องนี้เอามีดมาปืนมาขาแล้ว
เนี่ยยายหลวงปู่
ตุ๊ดตุ๊ดเนี่ย
จานให้อีกแล้วเนี่ย ลูกสาวยังไม่ได้ใส่นะเนี่ยใส่ตะวันออกคือเลข ไอ้ที่เสียก็ต้องเสียเนาะหลวงปู่เองนะ นี่นี่อยู่หญิง นี่หลวงปู่ต้องเซ็นทางนี้ นะผมไม่ได้ใส่ดอก
วาง วางไว้
นั่นมานะ ใส่ไม่ซื้อกับวัดซื้อเลขกับพอ
โอ้นี่
ปัตตาคา
ก่อนยาตัวได้ใส่ เก๋งตัวนี้มาเนาะ
เฮ้ย ขาขึ้นเลยเนาะเกีย คนตะแข่งยังไม่อยากจะเลิก
ลาว่าแต่ที่ได้เอามาลงบ้านเองเนี่ยแล้ววิ่งเปิดจะน้องพ่อแรก รับสัญญาแล้วเขาไปญี่ปุ่นเลยจะมาหาหลวงปู่ มาทำบุญทำยักษ์ที
ใช่ ใช่
อุ๋งอิงเด็
มา
กับมาเขาสนองพระเรศเราที่ได้ ฉันน่ะฉันดูทั้งโทรศัพท์เพื่อยังไม่ส่งอ่ะ ติดตาม ไอ้เจ้านี่มันมาไม่ได้หรอกมันต้องวิ่งไปเลยตอนที่มันมาจุดนั้นก็ทำสะพาน
วันนั้นผมต้องของที่มาเห็น มันแบบนี้เลย อันนี้เป็นของอยู่นี่เราเรา
เอามาบอกว่าเอามาสี่อันเป็นเป็นฝาครอบเลยมาพอตัดมือ
อันนี้วันนั้น แต่ว่า
มีเวลาให้เขานั่งคุยกันนานๆเขาจะกินไรให้ครับ
นี่
เออ
ครับ
รอมันจะมีคนป้อน
เออก็ว่างั้นไหม
นี่ก็ นี่ก็เที่ยงนี่จะเขาเมืองดิอยู่ในเมืองดู
เออ อ้าวเขาไปด่าเขาว่าไง
อยู่ในเมืองเดี๋ยว
ใช่นะ
ก็มาแต่วันเสาร์
มีความคิดเห็นทางนี้ทางนี้
มาถึงนี่ห้า
ใจเดียว
หกโมงเย็น
โอเคจะไม่เห็นได้
ที่
เออ
ทำมาเลย
เดี๋ยวต้องเงินมาสมทบ
ไอ้สี่ไปให้ไปซื้อกิน
ครับ
ที่ถาม
แล้วเราได้วันเนี่ย
ไอ้วันนี้
วัน วันที่ยี่สิบหก
ไปวันนี้ได้
ตุลา แต่ว่า
ยี่สิบหกตุลาเอาทำไมเอาไว้เลย ออกพรรษามาสิบเจ็ด
ออกพรรษาได้สามสี่วัน
ไม่เอาไว้เลย
ยี่สิบหก
ก็เลยที่เขาคุยเรื่องไอ้ปีปี
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมันชื่อโอ๊ต
เขาคุยเรื่องไอ้ปีปีรู้
ทั้งวัดนั่นวัดนี้
ชื่อโอ๊ต
โอ้ตำบลหลวงปู่นี่น่าอยู่ ผมขึ้นบ้านใหม่ที่
เนี่ยก็เรียกปีปี
จังไทย
ผมนึกว่าจะปีอย่างเงี้ย
เออ วัน
คุยเรื่องปีปี
เก้าธันวา
นี่ผมเอาโอ้
เพราะว่า
เฮ้ย
นี่
สองวันนี้
คนนี้มีตั้งศาลใหม่
ฉันคือให้เราที่ฉันไม่ได้ไอ้นี่
ให้วัน
คือ
ให้สองเลย เพราะส่วนช้างก็ หน้า
ลงเลย ลง ครับ
นี่พูดด้วย คนคน ถึงเรื่องไปไป
จดงาน
ที่ไหนวะ
สมัครแต่
เก้าธันวายี่สิบเก้าธันวาเนาะครับเนาะ
คือเบอร์โทรเมียแกนะ แต่คุณขับรถพาไปเลย
เช้าครับ แต่หลวงปู่เช้าไม่ฉันเลยนั่นแหละ ฉันก็ประมาณเก้าโมง
เก้าโมง
ผมว่าผมก็ฉันไม่เดี๋ยวผมว่านิมนต์วัดนอกมา ไหว้พระ ตามพิธีไปก่อนนั่งใหม่ก่อนอะไร
แบบแบบ
แบบเดิม
เก้าโมงนะครับเนาะ เก้าโมงใช่ไหมครับ
ครับเก้าโมง
เก้าโมงสามสิบ
ครับ เก้าโมงสามสิบ
เอาเขียนไว้เก้าโมง
ได้วัน
ไปไหนนะ ไปไหน
บ้าง
ไป
จะไปย้ายน้ำเว้ย ย้ายย้ายน้ำ เกิดวัดเดียว ถึงวันจะ
ครับเอาคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะนี่เสี่ยสมบัติมากราบหลวงปู่ครับมามนต์หลวงปู่ไป ฉันจะ อาหารเช้าที่บ้านนะครับที่อำเภอโชคชัยนะครับเนาะครับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีเพื่อนครับ